คนข้างนอกเข้ามาเนี่ยเขาบอกโอ้ยกลิ่นน้ำปลาแรงมากเลยขับมาก็จะโทษโรงงานน้ำปลาไว้ก่อนเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนชาวประมงอยู่แล้วเขาทั้งจับปลาจับปูจับหอยทำอาชีพนี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะฮะผมว่าเป็นร้อยร้อยปีหมดแล้วล่ะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นลูกๆหลานๆมาหมดแล้วดังนั้นคือเขามีความคุ้นชินเกี่ยวกับพวกกลิ่นของผลิตภัณฑ์อาหารทะเลอยู่แล้วเพราะว่ารอบๆเนี่ยมีทั้งตากกุ้งแห้งตากปลาเค็มขายปูสดอะไรมีหมดทุกชนิดนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมาไม่ต้องเข้ามาในโรงงานคุณแค่มาชุมชนเนี่ยคุณเดินเนี่ยคุณก็ได้กลิ่นของพวกปลาเค็มกุ้งแห้งเยอะแยะไปหมดฮะดังนั้นนะกลิ่นน้ำปลามันก็คือส่วนหนึ่งของชุมชนแถวนี้ถามว่าชุมชนเขามีผลกระทบไหมอย่างที่บอกว่าชินอ่ะมันชินอยู่แล้วฮะคุณอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยคุณจะไม่ได้กลิ่นหรอกอย่างตัวผมเองเนี่ยบ้านอยู่ตรงข้ามโรงงานเดินเข้ามาในโรงงานเนี่ยไม่ได้กลิ่นน้ำปลามันชินมากแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยมาอย่างเช่นนะฮะต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะได้กลิ่นทันทีเพราะว่าเขาไม่เคยได้กลิ่นชนิดนี้พอเข้ามาปุ๊บเขาแบบรู้เลยนี่โรงงานน้ำปลาแต่เราเนี่ยพนักงานทุกวันเนี่ยไม่รู้สึกถึงกลิ่นเลยเอางี้ดีกว่าบางทีเข้าไปถึงลายผลิตแล้วยังแทบไม่ได้กลิ่นเลย
ตอนแรกอะหนูขับผ่านรอบๆใช่ไหมหนูก็แบบรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงกว่าในโรงงาน
ฮะ เออใช่คือเราอยู่ใกล้มหาลัยใกล้อะไรเงี้ยหรือว่าคนข้างนอกเข้ามาเนี่ยเขาบอกโอ้ยกลิ่นน้ำปลาแรงมากเลยขับมาแถวเนี้ยพอเขารู้ว่าโรงงานอยู่ตรงนี้ขับมาก็จะโทษโรงงานน้ำปลาไว้ก่อนเลยโหกลิ่นน้ำปลาแรงมากแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือมันมีโรงงานกุ้งแห้งมีปลาเค็มตากแล้วก็บางทีน้ำเขาก็ทิ้งลงเพราะบางทีเขาเป็นโรงงานเล็กๆอ่ะเขาทำก็ไม่ได้ตามระบบเสร็จทิ้งน้ำลงท่อกลิ่นก็หึ่งขึ้นมาตามท่อเงี้ยแต่คนเข้าใจว่ากลิ่นนั่นเป็นกลิ่นของโรงงานน้ำปลาซึ่งถ้าเกิดคุณเข้ามาโรงงานน้ำปลาจริงๆคุณแทบไม่ได้กลิ่นเลยดีกว่า